ศึกขุนศึกตระกูลหยางครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับโดยเสี่ยหยางสุรพลณราตรีกุลครับมาดูรองคู่เอกของรายการครับ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยอดนี้เก็บได้ สี่แสนสามหมื่น ต่างชาติ เจ็ดสิบหก คนครับ รองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ ขึ้นทางมุมแดงนะครับนี่เป็นมวยมาชกแทนนะครับ มาชกแทนทางด้านของเจ้าศักดิ์ไพฑูรย์เล็กเดชรัตน์ น้ำเงินครับมวยในรายการครับเพชรอุดมเกียรติอุดมหรือว่าเพชรอุดม นครโชคชัยครับ กรรมการพงษ์พันธ์รัตนสุนทรนะครับนี่เป็นมวยเวทเล็ก หนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับเรียกว่าปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชกกันสบายๆแหละ ถ้าเกิดคุมจริงๆนี่ก็คงจะไม่ถึงนะครับ คุมจริงๆนี่ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับมวยคู่นี้เอาวางแข้งขวาครับทางด้านของเพชรนครครับ เจอขวาของอือปานเพชร เพชรอุดมครับไม่ใช่เพชรนครครับ เพชรอุดมเกียรติอุดมหรือว่าเพชรอุดมนครโชคชัยคนเดียวกันนะครับวางแข้งซ้ายครับปานเพชรเจอเข่าซ้ายของเพชรอุดมเสียบขวามาครับพยายามใช้ความยาวครับอ้าวเข่าแรกเข่า ดันเข้าเชือกแล้วตีเข่าขวาตามครับทางด้านของปานเพชรแม่ทำได้ดีครับ ยกสามนี่ปล่อยตัวมานะครับเพชรอุดมนี่ต่อเจ็ดสองเลยทีเดียวนะครับ ก็ถึงว่าทำไมเสียงเชียร์ของปานเพชรดังเหลือเกินครับมุมแดง แข้งขวาครับเพชรอุดม แข้งขวาไปครับ พยายามแข้งขวาถีบขวาไว้ ปานเพชรเองก็ต้องเร่งหน่อยแล้วครับ เอาประสานแข้งแล้วมีหมัดมาเสริมครับเพชรอุดมครับ ค่ายสมวยสจเล็กมงเงินก็ สมคิดมากวงครับ อือหือเอาละครับแข้งกับหมัดครับโอ้ต่อยแม่นด้วยครับเพชรอุดมครับ ประสานแข้งครับตามด้วยหมัดครับ แข้งขวาไปขวาโต้ครับก็ถือว่าโชคดีของเสี่ยหยางเลยนะครับที่เก็บยอดได้ถึง สี่แสนสามหมื่น นะครับ เพราะว่าคู่เอกก็ถอนนะครับนั่นก็คือนี่ชาวพบกับออฟไซด์ขออภัยครับ คู่เอกนี่ถอนไปนะครับที่วางไว้ตอนแรกนี่ไม่ใช่คู่นี้ครับ ไม่ใช่นี่ชาวแล้วก็ออฟไซด์ครับ เป็นเพชรเมืองไทยเจอกับฉัตรเพชรฉัตรพลอยนู่นเลยครับ แต่ว่าแฟนมวยก็ยังไปให้กำลังใจกันหนาตานะครับเป็นกำลังใจให้โปรโมเตอร์ครับ ที่สำคัญนี่โปรโมเตอร์ก็ต้องอ่าต้องหามวยที่มีเกรดมีระดับสัก สามสี่ คู่ในหนึ่งรายการนะครับ ก็ต้องมีบ้างครับไม่ใช่เอามวยใหม่ๆมาครับ ก็ผลของงานก็อยู่ที่การกระทำนี่แหละครับ กรรมการดึงออกมาครับสับมือชกต่อครับ ยกสี่นี่ปล่อยตัวมาครับเพชรอุดมนี่ต่อสิบเก้าครับยังต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าราคานี่มันลดหวบภาพเยอะเพราะว่าปานเพชรสู้ได้ดีครับนี่ครับกระทุ้งเข่ามาครับ นี่ครับกล้าเสียบกล้าแทงสู้ทุกอย่างแลกทุกอาวุธ แข้งขวาครับเจอขวาโต้ครับ เสียบขวามาครับแต่ว่าเพชรอุดมก็เสียบขวาราคาไว้ ขยับเจอขวาขวาโต้มาครับปานเพชรแหน่ขวานี้หลุดครับ แข้งขวาครับ ไปขวาคืนครับเนี่ยเกี่ยวแล้ววางขวา แทงเข่าซ้ายครับ ตีขวาครับปานเพชร เจอแข้งขวาของเพชรอุดมครับปลายปลายเท้า ขวาหลุดครับแม่หมัดขวาของเพชรอุดมก็ไม่ได้แข้งขวาไปคืนด้วยขวาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วยังไงเกี่ยวแม่อาแล้วครับโดนเตะฟรีครับ ภาษาฟุตบอลก็ว่าฟรีคิกอือหืออ่าเกี่ยวแล้วคืนอ่าได้คืนบ้างครับ จังหวะแรกนี้เพชรอุดมได้เปรียบ ปลายปลายเท้าทั้งคู่ครับ โอ้ประสานแข้งครับ แข้งขวามาเกี่ยวขวาขึ้นหมัดครับอ้าวเอาละครับดูดีครับดูดีมีชาติตระกูลครับเพชรอุดมชุดนี้ มีหมัดมาเสริมด้วยครับ ไม่ใช่ว่าแลกแข้งกันอยู่แล้วลืมหมัด แลกหมัดกันอยู่แล้วลืมศอกครับ สบช่องสบอากาศต้องออกครับเอาแข้งขวาสวยแต่ว่าโต้คืนด้วยขวาครับเพชรอุดมครับขวาไปครับปานเพชร เอาละครับปานเพชรก็ออกขวาสวยครับดอกนี้ ไอ้ที่สวยนี่คือเพชรอุดมนี่โต้ไม่ได้ครับ ประสานแข้งอีก ขวาไปขวาคืนครับมีหมัดมาเสริมครับมาแม่หมดยกครับโอ้โหเสียงระฆังนี่แทบไม่ได้ยินเลยครับดูครับปานเพชรเองก็มั่นอกมั่นใจครับ มาแทนแต่ว่าก็ซ้อมนะครับ คือนักมวยที่จะขึ้นเวทีแล้วคิดว่าตัวเองโอ้ขึ้นไปนี่กูแพ้แน่ๆนี่ ก็ไม่มีสิทธิ์ชนะหรอกครับ ขึ้นเวทีไปมันก็ต้องมีความหวังครับ ต้องชนะครับท่องมั่นว่าต้องชนะอายกสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ สามหนึ่งครับอยู่ที่เพชรอุดมต่อครับ แทงขวาสวยครับ แทงซ้ายมาครับปานเพชร ต่อยขวา รัดแล้วก็ตีครับ คู่นี้นี่ค่าตัวไม่เกินคนละ สองหมื่น บาทแน่นอนนะครับ เตะไม่เข้าครับปานเพชร พยายามวางขวาคืนครับเพชรอุดม แข้งขวาสวยครับปานเพชรครับ อ่าได้ซ้ายก็ดีครับ แข้งขวาปานเพชรสวยครับ แล้วก็ตีเข่าซ้ายครับเพชรอุดมโต้ไม่ได้ครับ ทำได้ดีครับหมดยกครับโอ้ ทำได้ดีนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่านั้นเองครับ พอทำไม่ต่อเนื่องมันก็ราคาก็ไหลยาวไปอยู่มวยที่ได้เปรียบ เมื่อปล่อยตัวยกห้าอย่างต่อเนื่องครับเพชรอุดมครับเอาชนะไป สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด สามเสียงครับขวัญรัตนลังสีสุภาพบุญรอดแล้วก็เกลิกไกลกล่าวเกลี้ยง